นะวะทุกคนขา
เมื่อคืนนอนกับพี่ฟ้า
อ๋อถึงว่าวันนี้ดูเพ้อๆเนาะ อ๋อเหรอ
นอนเต็มอิ่มไง
เธอ
เริ่มเปิดใจคุยลึกซึ้งตั้งแต่ที่อเมริกาแล้ว แต่ว่าไม่ได้คุยแบบในทางนั้นนะ
แต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนได้เปิดไหม
แล้วเมื่อคืนอ่ะ
เปิดอะไร
ก็เลย สายตาหลอดมีพิรุธมากสายตายายชาหลอดมีพิรุธเปิดได้ได้เปิดนะเมื่อคืนได้เปิดไหม
เขาบอกว่าชาลอตสู้เขา
เปิดอกคุยอะไรอย่างงี้
ฉันไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นฉันถามว่าเปิดไหมก็เปิดสิ
เปิดหนังดูไง
เออ
อุ้ยหรอ ยายหลอดพูดมีนะยะมีเปิดหนังดูอุ้ยหนังอะไรอะหลอด
อะไร
เปิดดูหนังเรื่อง How to ทิ้งด้วยกันแล้วก็มีคนอื่น
อ๋อ
ก็มีคนอื่นอยู่ด้วยนะ มีหนูดีมีพี่ซันใช่
ตลอดเวลาเหรอ
แล้วก็นอนพี่พี่ซัน
หรอ
พี่ฟ้า หนู หนูดี แล้วก็นอนดูหนังตรงกลาง
แล้วมืออยู่ไหน
มืออยู่ไหน
แล้วเขาว่าทำไมต้องนอนหมอนเดียวกัน
ในในขณะที่มืออยู่ไหน
มันก็ถือจอโทรศัพท์
ไม่
อืมคนที่ถือจอไม่ใช่หล่อนค่ะ
มีคนบอกว่า
มีคนบอกว่า
เขาบอกว่าอุ่นมากไหมคะเมื่อคืนกอดกันกลมเกลียวเลย
เห็นไหม มือหล่อนอยู่ไหนดีกว่านี่นี่ขนาดเอาง่ายหมอนอิงอ่ะ มันมันแบบนุ่มไหม
เออ
นุ่ม
นุ่มเหรอไม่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 ทุกคนเงียบเลยไม่อยากให้ทุกคน
เขาบอกว่าหลอดสู้
มีส่วน มีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับกับกับเรื่องนี้เนาะทุกคนค่ะ นุ่มไหม
ๆเก็บทรงฮึบๆเขาบอก
หมอนุ่ม
หรอ
อืม
หรอ อุ้ยขนลุก
เขาบอก
หมอนข้างหรือว่าเธอมีหมอนข้าง
มีหมอนข้าง
เออ
เอาไว้อิงแอบอะเหรอเอาไว้
อยากรู้คำถาม
เอาไว้อิง
หมอนอิงเหรอ
เอาไว้อิงกอด
ใช่หมอนอิงปะ
ชื่อหม่อน
ก็
ชื่อหม่อน
ก็ถูกจะไม่ได้พูดอะไรเลยนะอ่ะขอดูก่อน
ใช่ก็ หมอน
หมอนหอมไหม
เออ
หอม
เออและได้หอมหมอนไหม
ไม่รู้นอน ไม่รู้นอน
รู้ลักลักมากเลยอ่ะเป็นไร ในหัวฉันอะในตาหล่อนมาเขียนว่าอิงฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้าฉันก็เลยอ๋อเหมือนฉันอยู่กับอิงฟ้าวะ เอออ่ะ
หนูรักธรรมชาติ รักทะเล รักท้องฟ้า ท้องฟ้า
มีพี่รุ้นะ จริงอยากได้ไหม เป็นไรอ่ะ